เดียวตัดตึก
เฮ้ยไอ้ก๊อฟดูดิฝั่งตรงข้ามอะ แม่งผู้หญิงผู้หญิงประมาณกี่ตัววะเนี่ย สามตัวแล้วไม่มีคนแก่คนหนึ่ง
อุ้ยฮาเลมฮาเลม
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนี่ไอ้เหี้ยนี่มันปลดหนังโป๊เลยนะเว้ยจริงๆอ่ะ
เฮ้ย เห็นทีมเราไหมเห็นทีมเราไหมมีมีมีแต่ผู้ชายนี่ลุมบัตเตอร์ไบตัวเดียว
เฮ้ยผู้ชายเหี้ยอะไรอีกี้ผู้หญิงไอ้สัตว์นมใหญ่ขนาดนั้น
อีกี้มันผู้ชายไปเอามาจากไหนอีกี้มันผู้ชายไปเอามาจากไหน
ไอ้เหี้ยแล้วนมมันโคตรเติบเลย
มันเท่ขนาด
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยจริงอีกี้ผู้หญิง
มันเป็นผู้ชาย
มึงเนี่ยเดี๋ยว
มันเป็นผู้ชาย มันเป็นผู้ชายอ่านประวัติ
ไหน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 ดูดิ
เป็นผู้ชาย
ไอ้เหี้ยผู้หญิงไอ้สัตว์
มึงเจอเจ๊ละ
นมอย่างใหญ่เลยเว้ย
ถามถามถามดูอีกี้
ดูดินมดูนมมันดิ
ผู้ชาย
ไอ้กี้ผู้หญิงหรือผู้ชายไอ้สัตว์ มันมึงอาจจะถามเพศสภาพของเขาจริงๆก็ได้นะเว้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ถ้าสมมติว่าถ้ากูตายมึงก็ต้องตายโอเคไหมบริการ
ไปถึงตัวละคร
เออหมายถึงเราตัวละคร
ไม่ใช่เวทหญิงหมายถึงตัวละคร
เฮ้ยเมื่อกี้มันอ่านว่าอะไรวะหญิงค่ะเฮ้ยกูบอกอะไรผู้หญิงเห็นไหมนมกูเติบเลยเห็นไหมกูว่า หญิงค่ะอีกแล้วอ่ะ กูบอกตัวละครไม่ใช่มึงไอ้สัตว์เอ้ยมันเป็นผู้หญิงเห็นไหมกูบอกเลยเห็นไหมเขาบอกหญิงค่ะเสียงมันหวานซะขนาดนั้นนะน้องเสียงหวานซะขนาดนั้น อมมึงต้องคุยอะไรไอ้สัตว์เบอร์เจอได้ไอ้เหี้ยอมกูออกไป ไอ้เหี้ยพอพอพอมึงอมกูแล้วมันมีเสียงดนตรีดึงต่องต้องต่องแต้งด้วย มึงอย่านะกูต่อยมึงจริงๆนะกูกูหยิบคันธนูฟาดหน้ามึงเลย
โอ้ปั่นเลยน้อง
ไม่ถ้าถ้าถ้ากูตายหนึ่งตัวมึงตายหนึ่งตัวโอเคไหมไม่ว่ามึงจะเป็นหีเป็นแต่อะไร ไอ้สัตว์ มันมึงมีตรงไหนได้บอกเลยมึงมึงดูอิกกี้โดนซึ้งๆกันน่ะโดนเลออนแก้กันน่ะเห็นไหม
ไม่จริงๆเราดูเลย เอามันตายแล้วว่ะไม่ได้ดูเลยอ่ะเอาที่ผาเอาที่ผา
เมื่อกี้ผาแม่มึงอะ
ผามานี่มามาตรงน้ำมาตรงกลางมาตรงกลาง
เอ
ปึ๊บเป็นไง
อ เออมึงอย่างนี้สิผ่าน
หน้าปล่อยมันตาย
ถ้าถ้ากูตายหนึ่งตัวนะถ้ากูตายหนึ่งตัวมึงก็ต้องตายเว้ย
หน้าปล่อยมัน ไม่ไม่ตายเลยบอกเลย
ไอ้เหี้ยคลิปนี่สัตว์เอาฟิวเดอร์ซันกูไปเด็กไอ้สัตว์ขาดวาร์ปกูควย
ไม่เห็นไหมเห็นเห็นไหมเห็นไหมมะม่วงนะ
ดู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 
เอาเลยเลยนะ
ดู
ยิงยิงไปเลยยิงไปเลย
ตั้งแต่พี่มีคลิปนี้พี่พี่พี่ไม่ต้องยืนหลังแกหลังหลังแล้วหลังเหลงแท้งเงียบไหม
เอาแบบหน้าด้านๆเลย ไปเลย ไปเลย
โดนโดนโดน
ไปเลย
โดนโดนตายเลยไอ้เหี้ย
ไปนะ โอ้ยสวยสวย
อิกกี้เป็นผู้หญิงกูบอกไว้ไอ้สัตว์ เฮ้ยถ้ากูตายมึงก็ต้องตายนี่
ยิงมัน เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ไม่กูจะไม่วิ่งกูจะไม่ทอดทิ้งพระเจ้าไม่ทิ้งเพื่อนหรอก ลาก่อน
พระเจ้าไม่ต้องอยู่ดังโดดเดียวไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอ
อ้า อ้
ตายตายแล้วนะโอเคนะถือว่าเจ้ากันแล้วนะโอเคไหม
ไม่ไม่ไม่มึงไม่ได้ปกป้องกูมึงต้องมาตายเดินเดินเข้าป้อมไปเลยเมื่อกี้เดินเข้าป้อมไปเลยเป็นผู้หญิงไอ้สัตว์ดูดิ
ไอ้ยี่ยี่มา โอ้ยระยอมใจมันเลย เอาไปทำไมวะ
ไม่โดนมึงเอ้ยถือว่าครั้งนี้ที่ครั้งนั้นกูให้อภัยมึงนะแต่ถ้ารอบหน้ากูตายมึงก็ต้องตายโอเคไหม
โอเค โอเค ฮะ
มึงเหี้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ไปเลยไอ้เหี้ยมันหนีไปแล้ว
เฮ้ย มันหยุดเฮ้ยมันมันหยุดแต่มันไม่หยุดอ่ะ
โอ้ยอมอมอมผม
หาวิ่งวิ่งหาไปหา
อมกูอมกู
อยากไปเองจะลองเที่ยว
เรียบร้อยไปตายไปมึงไปตายไปไม่มีคำสั่งแล้วมึงต้องพาบัตเตอร์ไฟไปตายด้วย เดินเข้าไปตายเลยเดินเข้าไปตายเลยที่มีใครด่าเลย มันเป็นคำสั่งของพระเจ้าเขาเข้าใจเลย เอาพวกนี้นับนับถือ
เออได้ได้ได้เดี๋ยวตายแบบนี้เดี๋ยวจะตายแบบนี้ วิ่งไปเลี้ยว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 
เออไปไปไปหลังป้อมนู้นเลย
เอาไปตายแล้ว ไม่ยิงไม่ได้ลงยิงยิง เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผมตาย
เอ้ยโอ้มึงไม่ตายอ่ะตุ๊ดเกินเอาตายแล้วสัตว์สมควรแล้ว <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้ว
เออ
คำสั่งของพระเจ้าสำเร็จแล้วเว้ย
ตายแบบไม่โดนแบบนี้เนี่ย
อ้าวเหี้ยไม่โดน <laughs> ทางหลีกเลี่ยงคำสั่งของพระเจ้าได้
แล้วก็ลูกที่แบบว่าเอาออกไปไหนไม่ได้อีกสองลูกก็เป็นสามมัน
ไอ้เหี้ยกูตายกูตาย แม่ รอดอีกแล้ว อมกูอ๋อใช่ไม่ใช่ไอ้สัตว์นั่นบัตรไปตาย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 ซะไม่ปกป้องพระเจ้าไปตาย
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะตายแบบนี้
มึงกดดิมจิกดดิมจิกูมันเป็นการกู เฮ้ยมึงจะ solo queue มาทำไมอ่ะโอ้
เอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มึงตายมึงต้องตายไม่ตายไม่ได้มึงขัดคำสั่งคำสั่งของพระเจ้าเออตายเลยเหี้ย เฮ้ย
เข้าใจไหม
ต้องเป็นบ๊อบแดงเกรดเอไม่กินหรอกบ๊อบแดงบ๊อบแดงป่าไม่กินไม่กินไม่กิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ตอนไอ้ที่มันปล่อยมันหน้าปะ เนี่ย
ไปดิไปตรวจเช็คดิไปตรวจเช็คสภาพแวดล้อมนี่ไอ้สัตว์ คำสั่งพระเจ้าไอ้เหี้ยอันตีกูแม่งโคตรสกิลเลยเว้ยคีบยังตีแรงกว่ามั้ง บิง นี่โคตรเทพมึงมาช่วยพระเจ้าก่อนไอ้สัตว์ คิดจะมารังแกพระเจ้าหรือ ตายไปไส้โง่ อุ้ยมันมาได้ไงเนี่ย ไปตายไปตายเดี๋ยวนี้ไปตายเลยไป มึง มึงขึ้นตรงกับพระเจ้าแล้วมึงต้อง
ไม่
ทำอะไรต้องเด็ดขาด มึงขัดมึงขัดมึงขัดคำสั่งพระเจ้า มึงจะได้รับความตายหนึ่งเอเว้ยมึงไปตายไปเหี้ย ตายตายตายเลย
ไม่ผมไม่อยากตาย
หึหึ
ผมไม่อยากตาย
กูบอกว่าดูแลพระเจ้าหน่อย
ไอ้จอนกูจะลบหลู่ว่าจะเอาบอกเลย
เดี๋ยว มึงรอมึงรออีกยี่สิบนาทีเว้ยแล้วกูจะเกิดแล้วเว้ย
ลบหลู่จะ หนึ่งหรือว่าสิบ เอาดีๆดิ
เฮ้ยเมื่อกี้ปันหนึ่งเลยเฮียกูตาย
พันสตางค์ใช่ไหม
เฮียเฮีย เฮียกูไปแล้วเฮียไอ้กี้เป็นผู้หญิง
เรียบร้อย อย่างนี้มันเป็นผู้ชายเอาหัวสมองที่ไหนคิดว่าเป็นผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงไอ้สัตว์มึงดูดิผู้ชายบ้านพ่อผมทอง
มันเป็นผู้ชาย
ไอ้เหี้ยมันดูดิไอ้สัตว์ผู้หญิง ไอ้เหี้ยแม่งเป็นฉีแล้วเกิดอารมณ์วะไปชักว่าวก่อนหยอกหยอก มึงอย่าอมกูไม่มีคำสั่งให้อมอย่าอม
จะอมมันทั้งเกมเลยเหรอ โอ้นี่ก็ไม่กี่อม นี่เกินไปบ้างวะ
มันอมพี่พี่รังเกียจน้อง อย่าไปยุ่งกับพี่อีกกี้ อย่าอย่าอมพี่พี่รังเกียจน้อง
โอ้หน่อย
ว้าวโดนใครโดนเลย
โดนคนอื่นเลย
ตายไปมึงควาย
ไปน้องชาย
ตายไปมึงตายไปมึงตายไปมึงอมกูดิอมกูดิ
ไปเร็ว
อมกูดิ อมกูอมกูไอ้เหี้ย
เอาบ้านคุณหลุด ไม่เอา เอาเลยเด้อ ไม่
กูนี่พระเจ้าว่ามึงเลยเจอกูอีกไอ้สัตว์กูว่าเบอร์เจอแล้วเนี่ยไปไปพระเจ้า
ไอ้อมพอดีเลย
พระเจ้าไม่เดินเองโอเคไหม ไม่เดินกูไม่เดินอ่ะกูไม่เดินกูไม่เดินกูปล่อยมือเลยไป
ได้ได้กูรอ
กูยิงอย่างเดียวเกมนี้กูยิงอย่างเดียว
ไม่เล่นไม่เล่นไหนไม่เล่นไหนไม่เล่นไหน
เล่นเล่นล่างครับ
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเลย
พูดช้าเลย
เออเก่ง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  เอ้ยไม่เดินปล่อยตีเล่นแมวเกียร์กีไปกีตายเลยไหม
คนเดียวเลย ไอ้คุณคิดนั้นมันเกมนี้ได้จริงไหนวัยรุ่น
เอ อ
ไปแล้วไปแล้วมันเจ้าอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยว
ได้
ช่วยเพื่อนก่อน
พระเจ้ายิงเลยเว้ย แล้วมึงจะพากูมาทำเหี้ยอะไรกูกูเดินก็ได้ไอ้สัตว์
มันจะไม่เดิน มันจะไม่
เออ
ไม่แค่
เออเออออกไปไอ้สัตว์รังเกียจอ้าพระเจ้ารังเกียจมึง ไอ้เหี้ยมันจะเตะจริงๆเหรอวะเฮ้ยไม่จริงนะไอ้เหี้ยพวกเราเฟซเลยว่ะโอ้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลย
โคตรโยน
เป็นพระเจ้าเว้ย
เมื่อ อ่า
เกมหน้ากูจะกลายเป็นคนธรรมดา กี้อาวี
ที่มันเตี้ยจังวะมันสูงแค่ร้อยห้าห้า
อิกกี้อาวีเพศอะไร ตามมา
ใช่ว่ะ
พ่อหนุ่มโชตะหน้ามนผมทองซึ่งมองภายนอกอาจจะเหมือนผู้หญิงแต่ว่าจริงก็เป็นผู้ผู้ชายอี๋ก็เป็นผู้ชายไอ้สัตว์